กอซองอามาพีเคพีชาแนลเนาะก็คือมื้อนี้ก็อยู่กับอากิโน้อีเซนเคยเด้อทุกคนคือเ่าอยู่สวนคือเก่าเนาะนี่จะเป็นสวนในเป็นสวนของอาคาน้อยเนาะก็คือเป็นสวนพอกพวกเฮานัแล้วเนาะตอนนี้คือพวกเฮากาลังนี่คาวันกําลังสิพาเจ้าลิงเนาะเจ้าบุญรอดนน่ะไปกินไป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 ซ่อหางอกอป่าเออสิพาไอ้ลิงน้อยกินงอกป่าเนะ ที่พาไปเนาะม,มันค่อนข้างเหงาโบมีมูเมือน,นี้าเราสิพาเจาลิงน้อยนี่ไปกินงอป่าเพราะว่าเขาเห็นเมื่อกี้พอดีค่อยไปเบิงนะ้งเนาะเลาะไปแถวอ้อมๆเนี่ยนะั่นแหละก็พอดีเห็นงอกป่าประมาณสามสี่ต้นเนาะอยู่บนเดียวเลยแต่๋ยวที่พาเจ้าบุญรอดนี่เนาะไปกินงอกกันนั่นแหละกะ็ซีให้มันเก็บมาโอ้โหมันเก็บมาให้เขาได้บอ่อเดี๋ยวโอเคเป็นจะไดนในคลอยทุกคนติดตามไปน้ำกันเด้อ นี่ส่วนของเฮาก็ประมานนี่เนาะตัวนี้เป็นบ้านในสวนเด้อโอเคตอนนี้เามาฮอดเลยเด้อทุกคนเลย่อปลายู่เทิงฮะมีบักหลายเลยทุกคนแดงๆเลยเดี๋ยวซีหายเกิดสิดีใจใิแเลยบุญรอดนี่มืญหนีงเนาะ ทอนเลยนะทุกคนมามาอันนี้เมื่อกี้ค่อยมาอยู่นี่เนาะคิดว่าซิมาเฝ้าตัวห้องเนาะแต่ว่าคิดว่าเฮาซิไปเอาเจ้าบุญรอดเนาะมากินเนาะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเนาะบริไกลเนาะนี่ค่ะนี่นทุกคนมันตุ๊กบป้าหลายๆน่ะชิให่มันชอบกินบนเวลาไปกินแล้วเพุ่นไปกินแล้วเพุ่นเพิ่นเพิ่นเจุกลู่เพิ่นเพิมีบวกหลายๆเลยอ้าวบุญรอดไปบ้านใดรเก็บมาให้ไหม ขึ้นไปขไปพุ่นพุมีราลานนบ้อันนี้หาขึ้นได้ี่อยูู่ดีเยวตอนี้เก็บกินแล้เด้อจะมุดรอดคือบเก็บมาหายาได้เฮ้ยไหเไปลุ้นอ้าวไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปพุ่นขึ้นไปพุ่นไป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 ่าทางลงอะไรกินให้อิ่มกินให้อิมอ้าวจะมุดรอดนี่ อ้าวอ้าวลงมาอ้าวเอาเลยขึ้นไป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 ทางเพื่นไปขึ้นขึ้นขึ้นสิลงมาเห็นยังนี่ปลาค่อนข้างไม่หลายแต่ว่าเจ้าบุญรอดเก็บนุ่นนึงแล้วก็กลับมาเลยมันกำลังสิขึ้นไปกำลังสิหาทางขึ้นไปดิ ทั้งนั้นสิขึ้นไปได้นลยได้เ้ยมาทางนี้ไหมทางนี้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 มาเออกลับมาเออทางนั้นแหละขึ้นไปเออออไปขึ้นต้นหักหน้าตัวหน่อขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเก็บมาไปพุนพุนพุนไปเก็บไปตกเด้อตกเด้อเอออ้าวเวลาขึ้นไปขึ้นไปพุน มาลุนมาลุนขึ้นไปขึ p p, p p. P p uh. ้นไปขึ้นไปเลยเออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเก็บขึ้นไปเก็บขึ้นไปเก็บแบงเอากินเออขึ้นไปตอนนี้ตอนนี้มานี่มามานี่มานี่งมาลุนมามามานี่มานี่มาตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มาเลย

บุรอดขึ้นไปแก้แม่เอ้ยไปไปไปแก้ไปขึ้นไปแก้ไหมเอ้าไลตัวแมงนีคือบุหูดแก้มังเกฮะเดี๋ยวเขาสิภาสิภาขึ้นก็เด้อยบุรอดโอ้ยนอกนอกนอก อ่ะขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไปไปเอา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 ไปไปเจ้าบุญนอดหนิขี่หันแท่เฮยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายขึ้นไปแม่ คนมีมักใหม่ายบุายเนี่ยอโลเจ้าบุญรอดนี่ยเงาป่าไรบุไรกูเพิ่งอายุไปเก็บไปเก็บเศษเลือของตัวหอกกินเนี่ยอชิกไกิกระก็อโล ไปยองห่อยไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปในเมื่อมันบ่ยอมขึ้นเนาะมันยานเอาก็สิพามันขึ้นมายานหรือว่าคิดคานกันแน่ไอ้ลิงฮานจับบนหลอดเนาะจับบนหลอดไปไปไปเอาคนนี้นยอุ้ย

ได้ังม้ยังรอ่มมปไปนี่ขึ้นลาขึ้นลาทากุกคนอ,านอ้าวไปไปไปนางด้ของไอสกข่ได้มักมฮะสิแปสิแปยม <c oughs> ยอมย,อมยอมขึ้นไปฮอดบอลมีมักแท้แท่จับขึ้นอ้าไปไปไนปุ่นพุ่นุนนนนนมีมักยร่หลาร Bị kem à? hết bài bay, mày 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 bài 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 bay bài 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 này, bài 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 เนี่ยมันกำลังกินอยู่ทุกคนเมื่อกี้ไปฮอตมอนมีมากแท้ๆบกกินยังสิมันยัดกินน้ำพาวอยู่เออเออจังสี่เด้อก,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 กัดยุตยต้นเลยกินขาต้นเลยจะลิงเห็ดอ้าวอิมล้วบ่อิมลวบ่คนบ์บยมิมนี่ขึ้นไปเอบอบูมิใหม่ขึ้นเหรอวันนี้อ้ยเนาะเนาะเนาะ เออไปทางนี้มาเอามันเห็นอยู่บนอีกมันขึ้นไปทางบนละแล้วจะเปียวแล้วจะเปี้ยวโอ้ค่อนข้างเก่งเนาะอ้าวขึ้นไปขึ้นไปได้ปบะเดมั้ยล่ะะประเด็นเนี่เด็นเนี่ยเออได้รเด็น

เออจับไปหันปินขึ้นเลยปินขึ้นเลยจัะปินขึ้นเลยจะปินขึ้นไปเออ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 เจุดสิละอือเจ้าอือ่าเอาเอพูดล่ <c ười> ะม <c ười> <c ười> <c ười> ันมกำลังกำลังลินปกติลิงมักเล่นแบบนี้เนาะแบบอัน คือกระเพราคิโลซิงซ่าน่ะมันมักคีแบบนั้นเฮ้ย <c ười> ไปมันนอนไป <c ười> ขึ้นไปขึ้นไปแก้ไป <c ười> ไปพุ่นพุ่นปากไรปากไรนี่อ้าว <c ười> เออไปขึ้นไปขึ้นไปหามมาได้หามมาได้ยา <c oughs> โอ้ยน้อนๆอนอ,นอ,นอความขี้ขานขอ,อ่ะเก็บกินนะเก,กนเก็บกินเก็บกินเ็จของตงัง้ฮอกซะขี้ขันก่อนมันวนแล้วขี้ขัขนขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย erm ฮ <Christina> ้ยเฮ้ยเยยายายามาชิคาาเจ็ยาได้ยาไ้ยาด้เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าคนเจ็บใจแบบตัวตัวนี่เนาะมันลิงสนิทนี่น่ะตัวผู้เนาะค่อนข้างบ่มักอันผู้หญิงเนาะ ก็เวลาเอาหัวใส่ไว้จันนี่นี่มันแหงเคี่ยวเราเราก็มันคัดแล้วล่ะเคี่ยวใจสุดบ่ให้กินมีมีอย่างบ่ให้กินก็ที่ลายเอาเลยมันมาปุ๊บบ่ให้กินนี่คือกัดเลยนะแต่ว่ามันกัดก็บ่ค่อยเจี๊ยบลายเนาะมันบ่ได้มีพิษมันยังเจ้าบุญหลอดเนี่ย พวกเอเจให้ได้มันเจ็บใจเนี่ยมันหรือว่าเด็กหน่อยเนาะมันค่อนข้างบ่ม,มักเนาะแล้วก็เอาเพื่อความปลอดภัยเนาเฮาได้เอาเสือส้อไซสไใหวเนาะยกนเนาะ,กกนนะแบบนี้เผื่อันมามันไปไล่กัดเด็กหน่อยเฮาจึงได้จับทันเนาะเพื่อความปลอดภัยของเด็กหน่อยเนาะบ่ดามากกันเ้อเกี่ยวกับการมัดเสื้อบรเวนี้เนาะมันเป็นการการป้องกันเฮบิ่งเบิ่งกล่องเบิ่งกล่อง กันคันว่าเฮ็ดให้มันเจ็บใจเนี่ยมันค่อนข้างแบบโคตรโคตรหายนะทุกคนมันค่อนข้างดุเนาะแล้วก็เวลาอยู่ดีๆแบบนี้มันก็บ่เฮ็ดหยังแต่ว่าเวลาเวลามันเจ็บใจมาเนี่ยโอ้ดุแฮงตัวนี้คีลินขี้อ่อนเนาะน้องเถอะมือเอือดใช่ไหมเอื้อดหรือเปล่าเอนี่ยนี่เด็กน่าจะกอดดูแหนไฮม เดี๋ยวหาสิทดสอบเนาะสิทดสอบอ้าวอาวมามาได้แล้ได้ไม่ไหวเลยมันคิดคิดว่าตามความน่ะพี่คนเออคิดว่าอันอ่ะกินหน่อยตีตีไข่เลยเวลาคำวันมาจับแบบนี้นะมันจะคิดว่าค่อยนี่ตีคำวันแล้วก็มันจะมักัดแบบนี้นะมันอันบวกมักคนอื่นน่ะมักแต่คำวันแล้วก็อคาน่อยเนาะคนอื่นคือแบบ กัดไปหมดเลยเดี๋ยวเอาสิทดสอมเอกเอหนึ่งแล้วทนะเอามือไปเอามือเอามือไปมองก็ไปแล้วทุกคนปะปะปปปเดี๋ยวดิมาดึงเสียกูมันมาดึงเสียกูมันดึงเสียมมาดึงเสียมันมาเสร็จนี่ก็ปะปะปะปา ก็อะจะแม่ก <sociedad> ันเลยเดกันเลยทุกคนพ่อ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 ว่อพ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 นอพ่ปพ่อพ่อพนอพ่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 กพ่อพ่อพ่อพ้อพ่อพ่อมันช่อพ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 ไงพ่อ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  ิดว่าเอาไปตีนี่มันพ่แมนนะแมนคนค่อนข้างแบบค่อนข้างพู้จักบุคคลบุญคนเนาะหนึ่งก็น่มันพู้จักตออแทนบุญคนได้ทุกควันเพื่ออันเพราะให้เจ้าของโดนทำร้ายเนาะหรือว่าโดนทำร้ายเนาะเขาเขาจะปกป้องด้วยอันกันไล่กัดเนาะ <c oughs> <c oughs> นี่ก็เป็นมุมความนําฮักหรือว่า <c oughs> เป็นมุม <c oughs> อีกห <c oughs> นึง <c oughs> ่งที่อันอันนั้นเนาะ แบบค่อนข้าง,าง,างหู้หู้ดีนะค่อน <c oughs> ข้างมีนิสใส่ตัวนี้ <c oughs> อ่าตอนนี้เอาเอามากลอกองก่อนเนาะแลวเนาะ,นะ <c oughs> มาไปค่อ <c> น <oughs> ข้างขีงข้ขาเลยทุกคนตัวนี้ยาย่ายาีนี้ตัวนี้ดูแห้งเวลามันขี้อ่อนนี่กันหน้าฮัากอยู่เนาะ บุมนะฮะของมันก็มีบม่แมนว่ามันซีหดตหายตลอดเนาะบ่แมนว่ามันซิดูตลอดได้้าว่าเฮ็ดดีให้มันนี่มันก่อเฮ็ดดีน้าเฮาเนาะแต่คำว่าสมมตุตินินทามันหรือว่าว่าซื้อว่าลิงอย่างเดียวคาเดียวเลยคำ <c oughs> ว่าโตที่คนที่มันบ่มากนี่ <c oughs> มันบ่มากเนาะไอ้ยะต้นลื่นที่ขึ้นได้ติที่นี่มี้ขึ้นอยอะคนบ่ขึ้นโอ้ยไม่มจัม่มจ ใช่ข้าว่าเขาบุกวนมันอย่างนี้มันรุไปรุมาเป็นแบบไหนเดลิตัดช็อตเองได้ยี่หมันคนค่อนข้างผูกความนี่มุมหน้าหักของมันก็ประมาณนี้นะมันก็มีมุมหน้าหักอยู่เลยทุกคนเหมือนเดี๋ยวเขาซีให้ได้มันนอนหลับนะแขนของมันอ่อนหมดแล้วทุกคนตอนนี้นี่ ออมันก็มีมุมน่าฮักอยู่เล่นนะอนนะซอกเขาซอกเขานี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่อันะ้นเนาะที่น่าฮักที่สวยงามเลยแหละแบบมันสามารถเบิ้งเฮานาะแต่ว่า ข้อคนที่เหา่าคนระวังเออข้อที่เหา่าคนระวังเนาะเวลาตุลิงเบิ้งเห่าเนาะเขาบอกว่าสิอัดหูตุ่ห่าวจะไลย <Okay. S 1> อันตุลิงเบิ้งเห่านะเขาว่ายุ่งอ่ะเขาอันคนเท่าคนแก่เคยบอกให้ฟังว่าตวลิงเบิ้งเห่าเนี่ยเขาสิอัดอันหูเ <c oughs> ออหูห,หูตุหานะ่าเนาะแล้วก็เห่าก็สิตายนะทุกคน <c oughs> แต่ว่าเขาเหาก็บุกหูกันว่าอันนี้สีไปเฮ็ดจะินบ่แต่ว่าปกติ ค่อยเนาะค่อยนอนตอนสวยนอนพักผ่อนเนาะมันก็สิมาเบิ้งเห่าอยู่หัวตลอดเนาะตัวนี้เนาะเอ๊ะาเบิ้งเห่าได้เอ้าไมไม่มันซอกเห่ากินเห่าบุมีแต่มันซอกกินไปแบบนั่นแหละกินลังแคตีกินลังแคมา มันนี่เขามากินมังงะบล็อตม้นต์เาสองห้าวลงมามานี่มานี่นี่มันถูกค่อนข้างคู่ความเนี่ยทุกคนจู้จู้จู้อีนึงข่าวกินงอกกินน้อหน้าเจ๊เจ๊เจ๊เอ๊อีจีดีไม่เอาหายเหลือ้อยแล้วเนาะเขาต้องหาอาหารเติมจุดจุดมาไปหาอาหารกัน อ้าวตอนนี้เขาสิเกบไปไฮลิงเด้อเขาปินขึ้นมาต้นใหม่แล้วเนาะนี่ตัวมดมดมดหลายเติบมันก็สูงสูงสูงอยู่ประมาณสามสบกิโลเออบุ ประมาณสาวแมตรเราสามสิบกิโลประมาณสิบถึงสาวเมตรได้哟หมดหลายหมดหลานี่ช่วยอโอลมพัดลมพัดโอ้จะบุญลอดขึ้นมาแล้วมีเอ้ยไว้ลุตัวนี้มันค่อนข้างยันต้นใหม่เด้อทุกคนบนลงจักคอยเลยเมื่อกี้ตากองเขาปล่อยขึ้นมา ให้ตะกองเขาน้ำลายลายก่อนเขากินแต่เปลือกลงไปก่อนอืมให้เจ้าบุญหลอดกันเถอะมอืมอืม,อม,อม ัน,นดดออสีรสชาติบวกคือกับารงอกทั่วไปเด้อมันซีหอมๆแล้วก็มันน้อยนึงแล้วก็ส้มน้อยนึงนี่เห็นบอกแดงๆหมดเห็นบอกไม่หลายสุดโอ้มาอัดสัจจันมาหัดสัจจันมาก<ด>ันสองคนสามคนสี่คนมากับไปรุ่นไปรุ่นเมกัน 嗯。Ah.